สวัสดีค่ะ ทุกคนคะสวัสดีวัน จันทร์ <laughs> กี้เนี่ยนะเป็นอะไรที่แบบบางทีลืมวันลืมคืนจริงๆนะคะทุกคนถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดบอกวันผิดไปบ้างอะไรไปบ้างต้องขอประทานโทษนะคะบางทีลืมไปเลยว่ามันเป็นวันอะไรไปบ้างพยายามแบบ คือแบบพยายามจะแบบพูดวันทุกวัน เพื่อเป็นการที่จะทำให้เราเนี่ย จดจำโดยเขาเรียกอะไรนะคะ คือพูดง่ายคือแบบทุกวันนี้นะคะทุกคนเราเนี่ยใช้ ในเรื่องของโซเชียลคอมพิวเตอร์ กี้จะพูดว่าไงดีนะอะไรที่มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีกันมากเลยอะ กี้ได้ยินมาว่าไม่ใช่ได้ยินมาหรอกหลานกี้เองนี่แหละนะคะ ทุกวันนี้มันเขียนหนังสือแทบจะไม่ค่อยจะได้แล้วอะ จำได้ว่าล่าสุดเนี่ยให้เขียนหนังสือใช่ไหมคะเขียนไม่เป็นตัวเลย <laughs> ประมาณนี้แต่ถามว่ามันแปลกไหมมันก็ไม่แปลกหรอกค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ส่วนใหญ่แล้ว เราใช้ในส่วนของเขาเรียกอะไรนะไอ้ กดไงพิมพ์อย่างเดียวแต่บอกก่อนนะคะกี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่อย่างที่บอกอ่ะกี้ยังเขียนหนังสืออยู่เลยอ่ะ ทุกวันนี้เวลาจดบันทึกหรือว่ามีการที่จะต้องอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยกี้จะเขียนนะ เพราะว่าเคยมี อาจารย์ ท่านหนึ่งนะคะตอนที่กี้เรียนอยู่ระดับอุดมศึกษาแล้วแหละนะคะท่านเคยพูดเสมอว่า ให้เราเนี่ยเขียนหนังสือตลอดเวลา ให้จดจำ สิ่งที่เราเห็นกันก็เอาง่ายๆก็เหมือนที่ ในหลวงท่านนะคะรัชกาลที่9อ่ะจะสังเกตว่าท่านจะจดตลอดเวลาเลยหรือแม้กระทั่งสมเด็จพระเทพท่านก็เหมือนกัน คือตอนแรกกี้ก็เอ๊ะจดทำไมวะตอนเด็กๆเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกนะแต่พอโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่า การจดอ่ะมันดีนะเหมือนเวลาที่ เราจะไปแบบ ทำรายงานอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคือกี้จะเป็นคนที่แบบอ่านรอบเดียวยังไม่พอต้องเขียนด้วยเพราะว่าการเขียนนะมันทำให้เราจำมากขึ้นอะไรประมาณนี้นี่ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมบางทีแบบชอบมีคนถามว่าเอ๊ะพี่กี้ทำไมพี่กี้ถึงรู้เรื่องนี้ทำไมพี่กี้ถึงรู้เรื่องนี้กี้เป็นคนอ่านหนังสือเยอะมากนะคะทุกคน หลายคนอาจจะดูแบบโอ้ยกูไม่เชื่อหรอกท่าทางมึงน่าจะแบบไปนั่งดิ้งตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยเอ้ยเคยมีคนปรามาสกี้ไว้แบบนี้จริงๆนะ ก็บอกว่าเหมือนท่าทางเราอ่ะคงจะเหมือนแบบไปนั่งตามร้านเหล้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยบอกแหม ช่างดูคนได้วิเศษจริงๆอะไรเงี้ย โอเคช่างมันเถอะนะคะขำๆยามเช้าค่ะทุกคน คือทุกๆวันเนี่ยเราก็จะมีเรื่องมาพูดคุยเมาส์กันบ้างนะคะในบางเวลาจะได้ไม่เครียดเกินไปอย่างที่บอกว่า เวลาที่เราแบบ พูดคุยกันถึงเรื่องอะไรที่มันเก่าๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือเกี่ยวกับอะไรที่มันแบบมันผ่านมาเนิ่นนานแล้วอะนะคะก็ชอบมีคนถามเหมือนกันว่ากี้มึงทำไปจะได้อะไรวะทำไปจะได้อะไรวะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ทำไปจะได้อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดคุณมีอะไรที่คุณชอบทำอ่ะแล้วคุณทำไปอ่ะบางทีมันก็ไม่ต้องหวังว่าคนจะได้อะไรนะคือสุดท้ายมันก็ต้องวนกลับมาพูดเรื่องนี้อีกแล้วใช่ไหมประมาณอย่างเงี้ยคืออย่าไปสนใจเลยค่ะว่ากี้ทำแล้วกี้จะได้อะไรเอาเป็นว่ากี้มีความสุขในการที่ได้ทำงานทุกๆวันแบบนี้นะคะแล้วเราก็มีหน้าที่การงานของเราที่ต้องรับผิดชอบคือที่เห็นออกมาอย่างเงี้ยทุกวันเนี่ยคือกี้ก็มีงานมีการทำของกี้เหมือนกันแหละนะคะแต่ว่าในมุมกลับกันเราบริหารจัดการได้นะคะแล้วก็ ไม่ใช่ปัญหาแล้วมันก็ไม่กระทบกับเรื่องพวกนี้เลยนะคะเนี่ยก็ วันนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ไหนเนี่ย ในช่วงจังหวะที่กี้กำลังพูดคุยกับทุกคนไปเนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นการเนียนงานเนียนใช้คำว่าเนียนไหมเนียนก็ได้นะ <laughs> มิสเนียน <laughs> หมายถึงว่ากำลังพยายามหาข้อมูลอยู่นะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะท่องอ่านข้อมูลที่เพื่อนส่งมาให้ดูแป๊บๆไม่นานหรอกตอนช่วงจังหวะที่นั่งรถมานี่เองนะคะเพราะอย่างที่บอกนะคะว่ากี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเตรียมตัวเยอะ คือไม่ได้หมายความว่าแบบ ไม่มีการเตรียมตัวนะแต่หมายความว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราลงมาในสถานที่จริงๆเนี่ยนะคะทุกคน กี้ชอบความสดใหม่อ่ะ คือบางครั้งเวลาที่เรามาเรียนรู้ด้วยตัวของเราเองเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเอ๊ะอยู่ตลอดเวลาความสนุกมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนถูกป่ะไม่ใช่แบบเปิดประเด็นมาปุ๊บเอาละสร้างเหมือนนั้นเหมือนนี่เหมือนนู้นอย่างเงี้ยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้กี้เคยทำแล้วนะคะถ้าใครไปย้อนดูคลิปเก่าๆจะรู้ว่ากี้เคยทำมาทุกวิธีแล้วนะคะแต่กี้มีความรู้สึกว่าความสนุกของการมาเที่ยวแหล่งโบราณสถานนะ มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบ มีความเป็นแบบ ผจญภัยอยู่ในนั้นเล็กๆด้วยอะนะคะแล้วก็ต้องลงไปดูจริงๆด้วยเอาความจริงขึ้นมาพูดกันนะคะทุกคนประมาณนั้นนะถึงจะสนุกนะคะไม่มีป้ายค่ะทุกคนเมื่อกี้ตอนเดินผ่านมามีป้ายอยู่ตรงนั้นอันเดียวเองอะเป็นป้ายบอกนะคะว่ามีการมาเปิดอนุสาวรีย์ตรงนี้เมื่อไหร่นะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนเข้าเรื่องสักทีนะคะ เมื่อกี้นี้เดินมาก็เห็นมีน้อง อะไรสักอย่างหนึ่งคลานอยู่แถวนี้นะคะอยุธยานี่เป็นจุดที่มันอุดมสมบูรณ์นะคะก็ต้องเข้าใจนิดนึง ทุกคนคะเดี๋ยวกี้พยายามจะเดินวนๆดูนะว่า พระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าของเราเนี่ยนะคะทุกคน ตั้งอยู่บนพื้นที่แบบไหนยังไงนะคะแต่เท่าที่กี้มองดูเนี่ยนะคะเมื่อกี้ตอนที่เราเดินขึ้นมาใช่ไหมคะจากทางด้านหน้าเนี่ยมันเป็นลักษณะของทางเดินยาวออกไปเลย ขึ้นมาข้างบนถูกไหมคะแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีทางขึ้นก็คือ1 2ก็น่าจะขึ้นได้4ทางเลยอะนะคะแล้วก็ทางด้านทิศเหนือก็จะมีเป็นทางยื่นออกมาแบบนี้นะคะอ้อข้างหลัง พูดง่ายคือขึ้นได้ทั้ง4ทางค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคน อันนี้คือย้ำกันอีกที อย่าเรียกว่าย้ำกันอีกทีเลยกี้ยังไม่ได้พูดด้วยซ้ำว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนใช่ไหม นี่ค่ะทุกคน อย่าบอกนะว่าอันนั้นคือป้าย ข้างล่างอันนั้น นู่นนะคะ โห อย่างนี้ดีกว่าค่ะทุกคนไม่เป็นไร อันไหนเดินได้เดินอันไหนเดินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนกำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าพอดี วันนั้นเนี่ยเราเข้าไปในส่วนของวัดในสวนสมเด็จย่าใช่ไหมคะ ก็คือวัดเจ้าพราหมณ์ วัดอุโบสถ วัดเจดีย์ใหญ่หรือแม้กระทั่งวัดสุดท้ายที่กี้ตั้งชื่อคลิปไว้ว่าวัดปริศนานี่ค่ะลีลาวดี ที่ชอบกี้เป็นคนที่ชอบต้นลีลาวดีมากเลยนะ คืออย่างที่บอกนะคะว่าอาจมีคนอาจจะบอกว่ามันเป็นต้นไม้ที่แบบชื่อเมื่อก่อนมันคือชื่อลั่นทมเนี่ยดอกมันเป็นแบบเนี้ย เนี่ยดอกมันเป็นแบบนี้เห็นไหมคะทุกคนเนี่ยเห็นปะ เนี่ย คือเมื่อก่อนมันคือลั่นทมแต่สมเด็จพระเทพท่านทรงเปลี่ยนชื่อใหม่ให้เป็นราชาวดี แต่กี้อ่ะเป็นคนที่ชอบดอกไม้ไทยๆแบบนี้แต่ก็ไม่ได้ชอบทุกชนิดนะเป็นบางชนิดแต่กี้มีความรู้สึกว่าเวลาที่เราปลูกต้นลีลาวดีเอาไว้เยอะๆเหมือนเวลาที่ไปรีสอร์ทบางที่อย่างเงี้ย คือมันรู้สึกเหมือนมันอยู่ใน <laughs> นึกภาพไหมอ่ะคือเป็นพวกจินตนาการสูงส่งมากนะคะเป็นประเภทแบบว่าเยอะไงเยอะนะคะเยอะในทุกๆเรื่องประมาณอย่างนี้นะคะรู้ตัวเองดีค่ะเนี่ยค่ะมันสวยไปหมดเลย สรุปแล้วเราจะเข้าเรื่องอนุสาวรีย์ของสมเด็จย่ากันได้หรือยังเนี่ย คืออย่างนี้ค่ะทุกคนขอกี้เดิน survey หนึ่งรอบก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง สงสัยต้องมี2ตอนแน่เลยอะ ใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> 7 นาทีผ่านไป ยังไม่ได้พูดเรื่องสมเด็จย่าท่านเลยไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปของสมเด็จ สวนพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนี่เดี๋ยว จะทำเป็น2ตอนแล้วกันนะคะตอนนี้ก็ถือว่าเราเดินไปรอบๆก่อนแล้วกัน <laughs> เดินมารอบๆก่อนนะคะนี่แหละ ค่ะทุกคนคือ อย่างที่บอกนะคะกี้ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะใช้คำว่ายินดีต้อนรับได้ไหมดีใจนะคะที่มี Subscribe เพิ่มขึ้นมาอีก 2-3 ท่านแหละนะคะกี้เห็นแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะบางครั้งเราก็ไม่รู้บางทีกี้ก็เข้าไปนั่งดูไม่หมดหรอกนะคะว่าใครมาบ้าง ที่เข้ามาติดตามอะไรประมาณนี้แต่ว่าขอบคุณจากใจจริงๆนะคะอย่างที่บอกว่าคือกี้เนี่ย ทำไปตามความรู้สึกที่กี้อยากทำนะคะดังนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ถูกใจใครทุกคนหรอกนะคะแต่อย่างน้อยก็อย่างที่กี้เคยพูดไว้ที่วันที่เราไปปราสาทนครหลวงอะนะคะว่าการทำช่อง YouTube เนี่ยนะคะกี้มองว่า มันก็เหมือนแบบ soulmate อะอย่างที่บอก คือถ้าเป็นเนื้อคู่กันอะชอบเหมือนกันหรือว่ามีความรู้สึกที่คล้ายๆกันหรือว่าเฮ้ยดูแล้วสามารถที่จะแบบเอาไปทำอะไรต่อได้หรือว่ายังไงก็แล้วแต่แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกี้ยังไม่ได้เดินตรงนี้นี่หว่า มันเคยพาไปตรงนี้นี่หว่าเดี๋ยวกูไปเดินเองดีกว่าอย่างเงี้ยคือกี้อยากให้มันเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นน่ะสำหรับหลายๆคนที่มีการแนะนำกี้มาน่ะกี้รับฟังทุกอย่างแหละในทุกๆเรื่องนะคะจะพยายามแบบปรับให้ได้ตามที่ทุกคนอยากจะให้เป็นแบบนั้นแต่อย่างที่บอกว่าการท่องเที่ยวสไตล์อย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือกี้มีความรู้สึกว่าถ้า มันจะต้องแบบมาตัดต่อเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้อรรถรสในการเดินอะ ทุกคนนึกภาพออกไหมคือกี้ทำเป็นลักษณะเหมือนเป็นเรียลิตี้มากกว่าคือเหมือนกับว่า มาเดินจริงๆอ่ะแล้วก็มาเห็นจริงๆด้วยนะคะ <laughs> อย่างบางทีแบบไปเจอในสิ่งที่เราไม่คาดฝันหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งมันเจอจริงๆโดยที่เราแบบว่าไม่ได้มีการแบบอะไรขึ้นมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยกี้อยากทำแบบนั้นนะคะแต่อย่างที่บอกแหละว่ามันก็จะต้องมีคนชอบและคนไม่ชอบซึ่งเราเข้าใจ ไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนชอบแบบ 100% ได้หรอกทุกคนเหมือนที่ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เนี่ยท่านเคยพูดไว้ในรายการหนึ่งกี้ก็ยังจำเก็บไว้เป็นคติเตือนใจเหมือนกันว่า ต่อให้มึงทำดีแค่ไหนมึงก็โดนด่าเสมอแหละอันนี้คือเรื่องจริงนะ ต่อให้เราเป็นคนดีแค่ไหนเนี่ยถ้าคนเขาไม่ชอบเราเนี่ยบางทีมันก็เหนื่อยเกินไปนะคะที่เราจะไปนั่งบอกเขาว่าโอ๊ยทำไมถึงไม่ชอบหนูอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยไม่อะไม่มีอะ <laughs> ไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตามแก <laughs> ไม่เห็นจะยากเลยนึกภาพไหมคนเนี่ยถ้ามันไม่ชอบกันอย่างเงี้ยเห็นหน้ากันเดี๋ยวอายุสั้นนะเข้าใจใช่ไหมเหมือนหน้ามันก็จะแก่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอย่างเงี้ยเหมือนกี้ถ้ากี้ไม่ชอบใครกี้ก็เฉยๆแต่ส่วนใหญ่กี้ไม่ค่อยไม่ชอบใครหรอก กี้แบบชิวๆกี้มองว่าเรื่องขำไปหมดเลยนะคะอ่ะทุกคนคะ เดี๋ยวกี้พร้อมสำหรับคลิปที่2นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเนี่ยอันนี้คือชีวิตจริงนะ คือลงมาในพื้นที่เนี่ยนะคะทุกครั้งมันจะต้องมีการเดิน survey ก่อน1ครั้งนะคะแล้วก็หาข้อมูล1ครั้งก่อนนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเราโชคดีมากกว่าที่เราเนี่ยอยู่ในอยุธยา พักใหญ่ๆละนะคะแล้วกี้ก็พอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับที่นี่บ้างอะไรประมาณนี้นะคะและที่สำคัญเราก็มีความรู้สึกว่า เราไปเดินโลดแล่นอยู่แถวๆวัดรอบๆเนี่ยอนุสาวรีย์ของสมเด็จย่าท่านเนี่ยนะคะแล้วพอดีก็มีคนถามกี้ขึ้นมาว่าสวนสมเด็จย่าเนี่ยเป็นพื้นที่เดียวกันกับบึงพระรามไหมตอนแรกกี้คิดว่าใช่นะเฮ้ยทำไมทำมาไม่ใช่นะ คืออย่างที่บอกว่าบึงพระรามเนี่ยในคนที่คือพื้นที่ของเกาะอยุธยาเนี่ยในคนมันอราอารามมากอะทุกคนเข้าใจคำว่าอราอารามไหมมันเยอะมากนะคะสวนสมเด็จย่าเนี่ย152ไร่นะคะมีการปรับแต่งพื้นที่โดยที่ไม่กระทบกระเทือนต่อพื้นที่เดิมๆพูดง่ายคือกระทบน้อยที่สุดอะนะคะแล้วบริเวณ ในสวนสมเด็จย่าเนี่ยส่วนใหญ่จะปลูกต้นหมันแดงกี้บอกตรงนะกี้ไม่รู้จักต้นหมันแดงด้วยซ้ำเนี่ยเดี๋ยวจะหาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะแต่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะเห็นลีลาวดี นะคะอาจจะเป็นเพราะว่า พระเทพสมเด็จพระเทพท่านกับพระพี่นางเนี่ยใกล้ชิดกับสมเด็จย่าใช่ไหมคะตอนที่มามีการมาเปิดอะไรประมาณนี้ก็น่าจะมีพระบรมราชวินิจฉัยร่วมด้วยหรือเปล่ากี้ไม่แน่ใจนะก็เลยทำให้มีลีลาวดีอยู่บนนี้ด้วยนะคะเพราะสมเด็จย่าเนี่ยถ้ากี้จำได้สมัยที่ท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่นะคะตอนที่ท่านไปอยู่ดอยตุงอ่ะ ตอนนั้นกี้ยังเด็กมากๆอ่ะแม่จะบอกว่าดูสมเด็จย่าสิเห็นไหมเนี่ย แม่กี้จะพูดถึงท่านตลอดแล้วเป็นแบบพูดง่ายคือเอาภาษาบ้านๆนะท่านเป็นคนแก่ที่ยิ้มง่ายใจดีแล้วกี้ก็รู้สึกได้ว่า ดีจังเลยอ่ะอย่างเงี้ยกี้ก็จะบอกแม่เสมอว่าแม่อย่าบ่นมากนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว 2-3 วันที่ผ่านมานี่แม่กี้เพิ่งไม่สบายเหมือนกันนะคะก็เลย ก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าก็ทุกอย่างมันก็จะต้องเป็นอนิจจังเนาะ แม่เราอายุมากแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าช่วงไหนถ้าแบบ กี้ไม่ได้ออกมาทำคลิปหรืออะไรเงี้ยก็ให้เป็นอันเข้าใจตรงกันว่าบางทีกี้อาจจะต้องไปทำธุระบางอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว จะพาเดินในสวนสมเด็จย่าแบบเป็นจริงเป็นจังนะคะในตอนที่คลิปที่2สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเรามา survey ร่วมกันแล้วกันนะคะ ขอต้อนรับสู่พระนครศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้นะคะ ที่บริเวณอนุสาวรีย์ของสมเด็จย่าสวนพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั่นเองนะคะยินดีต้อนรับสู่อยุธยาค่ะWelcome to อยุธยานะคะยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยที่เข้ามาเที่ยวในอยุธยาในช่วงเวลานี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานมรดกโลกในช่วงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปเจอกันในงานแสงสีเสียงนะเดี๋ยวกี้บอกอีกทีว่าวันไหนไปเดี๋ยวเข้าไปดูคลิป2ต่อกันค่ะตามมาเลย